ปืนกลสุดประหลาดที่ made by Finland Jatimatic หรือ Jari Timari Automatic ออกแบบโดยยาริทิมารีใช้กระสุนขนาด เก้า มิลลิเมตร ปืนกลมือสุดล้ำที่ผลิตในยุค แปดสิบ แต่ล้ำเกินยุคที่มีความประหลาดนั้น คือระบบแบบ Open Bolt ที่กลไกมีความลาดเอียง ตัวโบลต์มีขนาดใหญ่ และมีตัวบอกการพร้อมยิง ระบบเหนี่ยวไก สอง ชั้น กดไม่ลึกคือยิงทีละนัด กดลึกคือ auto ด้ามปืนด้านหน้าทำหน้าที่เป็นตัว safe และขึ้นลำโดยการชักเข้าและออก ซึ่งสามารถพับเก็บได้ ด้ามปืนหลังมีความลาดเอียงพร้อมตัวปืนคล้ายๆกับปืนที่ใช้แข่งยิงเป้า ก็เพื่อทำให้ปืนมีแรงดีดที่น้อยที่สุด ซึ่งตัวปืนมีชิ้นส่วนเพียง สามสิบเก้า ชิ้น แมกกาซีนสามารถใช้ร่วมกับ เอ็ม สี่สิบห้า หรือ เอ็ม เจ็ดสิบหก ได้ ในช่วงยุค แปดสิบ มันถูกผลิตมา สี่ร้อย กระบอก แต่มันทำยอดขายได้ไม่ดีนัก ต่อมามันก็ถูกเปลี่ยนชื่อเป็น จี จี เก้าสิบห้า พี ดี ดับเบิลยู แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ มันจึงหายไปตามกาลเวลา ส่วน Norinco ก็ก๊อปมาเป็นโมเดล สี่หนึ่งหนึ่ง ซึ่งใช้ได้ทั้ง เก้าคูณสิบเก้า และ เจ็ดจุดหกสองคูณยี่สิบห้า มันถูกจดจำจากหนังเพียงไม่กี่เรื่อง หลักๆก็ได้แก่ Red Dawn และ Cobra ซึ่งมันถูกใช้โดย Wild Dog ฮีโร่ของ ดี ซี Comics ซึ่งก็เป็น